ทุกคนขอ5 ล้านหัวใจหน่อย
เอาวันนี้เหรอหนูเล่นงานกับพี่ด้วยที่ปัตตานี
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ปัตตานีเหรอ
ลิลลี่บอลเข้ามาเลยลิลลี่บอล อุ้ยแอร์เย็นเนาะขอแจ็คเก็ตหน่อยได้ไหม
ที่
ได้ค่ะ
แต่แอร์ต้องเย็นๆนั่นแหละนี่ป้าน้อยเร็ว
เขาเอาแค่คนเดียว
ทำไมแม่มันกรีดเนี่ย
ได้เพราะโต๊ะเธอวางตรงนี้ไงถ้าโต๊ะวางตรงโน้นนะไม่เป็นไร
อันนี้
มาเลยจายาค่ะอันนี้ลูกสาวคนเล็ก ใช่
โอ้
มีสองทางคือร้องไห้กับไม่ร้อง
อยากจะร้องตอนนี้แหละ
บูมอยู่ไหนเนี่ยบูม
นี่เราเข้าไปได้เลยไหม
เชิญเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ หนึ่งตัวขอเก้าอี้หน่อยเร็วขอเก้าอี้สูงๆอุ้ยพี่ใช่เชื่อไหม
นี่เหมือนเพิ่งเป็นนักแสดงตื่นเต้นมาก
สวัสดีค่ะ
ว่า พี่ดาราทุกคนบอกว่าพอมาถึงตรงเนี้ยตื่นเต้นจังเลย
ได้ ตื่นเต้นจังเลยจริงๆ
งั้นเราทำไงให้เรารีแลกซ์ล่ะ เปิดเพลงเหรอป้าน้อยเปิดเพลงให้พี่ทับทิมเต้น
เหมือนเพิ่งเข้าวงการเลย
งั้น
วันนี้รู้สึกมันแบบว่าคึกคักมาก
เอางี้ หนูเป็นอันนี้หนูเป็นเขาเรียกว่าผู้จัด
อ่ะ
นักแสดงมาสมัครใหม่ จะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะสรุปหนักกว่าเดิมอีก อ่ะพี่ทับทิมนั่งหน้ากับหนูเลย
เติมโอเคได้ค่ะ
มาใครเห็นบูมบ้างเนี่ยบูม สัมภาษณ์อู้ดาราสาวเวอร์
โอเค
ได้ไหมคะชิวๆได้เลยพี่อยากทำอะไรเราทำได้หมดเลยจริง
จริงนะจริงหรือเปล่าอยากทำอะไรทำได้หมดเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
ได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่ไทยนอนขึ้นมาทำไงนี่
ยกเว้นยืมเงินหนูแค่นั้นเลยเอาพี่ได้นอนได้หนู
อ๋อโอเค เนาะ
ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
เอาผ้าห่มให้เลย มาทุกคนตอนนี้ขอ4 ล้านหัวใจ
ว้าวนี่คนดูเท่าไหร่คะเนี่ย
33,000 แล้วค่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะ 33,000 คน 34,000แล้วเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้เห็นเราสองคนแต่งชุดมูลนิธินะครับไม่มีอะไรนะครับ
อยากแต่งด้วยอ่ะ
อยากแต่งด้วยใช่ไหมอันนี้รหัสเท่าไหร่ว่างอยู่รหัสเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว นะ
เอารหัส
ให้เขาสมัครได้นะ
88เลยอันนี้77นี่ 88 เลย
นี่77 เอาไหม 88เจนี่เอาไหม
ร่วมกตัญญูเห
88นี่
เริ่มกตัญญูนี่เป็น
รอ
เลขเฮงนะ88เนี่ย
เฮ้ย
ของพี่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
แล้วได้ใส่ชุดนี้เหรอ
อ่ะได้สิถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่าสมัคร
หนูก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เหรอ
ได้
ได้
คุณสมบัติต้องยังไงบ้างคะ
จริงๆฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะของพี่ส่วนใหญ่ก็คือจะประชาสัมพันธ์พวกงานมูลนิธิเวลาที่เราแบบไปลงพื้นที่ทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามูลนิธิเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม
ที่แบบออกไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
ใช่
เฮ้
ช่วยตลอด
ย
สนใจไหมแล้ว
เลย
สนใจ
ว่างปุ๊บก็คือไปลงพื้นที่กัน
ใช่ช่วงนี้หนูว่างมากเลย
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงๆว่างจริงเหรอ
น้ำท่วมเราไปลุยได้หมด
จริงเหรอ
จริงๆ
ไปลงพื้นที่ไปทำ
ภาค
ใช่ค่ะ
ใต้เราไปหมดนะ
เอ
ไม่ใช่ไปภาคอื่นนะภาคใต้เราก็ไปจ้ะ
้ย คนใต้ไหมนี่
ไม่ใช่ดีอ่ะ
ไม่ใช่ดีอ่ะไม่รู้อะไร
ไต่ดุนไงไต่ดุน
สวัสดีทุกคนค่ะ บูมสัมภาษณ์อยู่ที่รักทุกคนรอแป๊บหนึ่งวันนี้มากับดรจิว
สวัสดี
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรถ้าไม่ดีเราไม่ขึ้นให้นะคะนี่เป็นไง
อุ๊ย
โอ้นี่อยากจะบอก
ดีมากเพราะว่า
ต้องยังไง
เนี่ยคือแอบเห็นราคามาแล้วแบบตกใจมาก เพราะว่าทีมกับพี่ไทยอ่ะไปหลายรายการแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ราคาดีเท่านี้เลย
จริงเหรอ
ที่นี่เป็นที่แรก
อุ้ย
เป็นโปรที่แบบว่าต้องแบบโปรมีธุระอะ
โปรอะไร
โปรรีบไป
โปรรีบ
รีบวิ่งแบบมีธุระเลยครับ โปรนี้แล้วแต่แล้วแต่
โปรรีบโปรรีบ
โปรมีธุระก็มา วันนี้เป็นดาราคนแรกเนาะที่บอกว่าโปรมีธุระวันนี้ โปรแต่ว่าทุแล้วเจนนี่ก็มีธุระอะไรวันนี้
โปรไซเรนก็ได้โปรไซเรน
มาโปรไซเลน
โปรไซเรนค่ะ
โปรไซเรน
ทุกคนกดไป5 ล้านหัวใจก่อน เพราะว่าบูมกำลังสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้บูมเขาเป็นดาราสาว
อ๋อ อุ้ยใช่เมื่อกี้เจอแบบว่าหน้าตาสดใส
ใช่ อ่ะมานี่ค่ะ
คิวแน่นเหมือนกัน
อันนี้เป็นหน้าหรือตัวคะ
อันนี้เป็นหน้าค่ะ
เฮ้ยดรจิวนะเว้ย
เป็นครีมทาฝ้า Dr.Jill ที่เขาแบบการันตีแบบยอดขายคือ3 ล้านหลอดไปแล้วนะ
ครีมทาฝ้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมขอโปรหน่อยค่ะ
ขอโปรใช่ไหมคะปกติ
ใช่แล้ว
1 หลอดนี่นะคะ ขาย 1,490 แต่ว่าวันนี้พี่ไทยเอาไง ปกติเราให้ 1 หลอด 4,000 1,490 วันนี้เราไง
ไม่ห้ามเกินพันค่ะ ถ้าเกินพันหนูไม่ขึ้นใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ่ะ ปกติที่เราไปทอล์กทุกแบบรายการนะคะเราจะเป็นโปรซื้อ
ค่ะ
2 แถม 1 ในราคา 990 บาทแต่วันนี้
ไม่ได้
ดูดีกว่าว่าทุกคนได้ราคาเท่าไหร่บ้าง
ขอดูได้ไหมอะ
ต้องรีบเลยนะครับ
ถ้าถูกกว่า
ต้องรีบ
990 แน่นอนขึ้นเลข 6 แต่แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
586 586 ได้ 586 เลย
เอาไหนบอกว่าเลข 6 อ่ะเลข
สามหลอดเหรอ
5 เลยเหรอ
เลข5เลย
สามหลอดเห
3
ฮะ
รอ
หลอด
3หลอด
เฮ้ย
3 หลอดได้ไป 500 กว่าบาทเหรอ
จริงเหรอ
จริง
ไม่
ปกติพี่ไทยเคยบอกเท่าไหร่
เฮ้ย
สองหลอดนี้นะ แล้วก็มีจิวซัน
แถมแต่ว่าอันเนี้ย
หนึ่ง 990 บาท นี่คือสุด ๆ แล้วนะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นครีมทาฝ้า 3 หลอดไปเลย ซึ่งถูกกว่า 990 อีก
ถ้างั้นไม่เสียเวลาค่ะ
มันไม่ได้นะ
ปึ้ง นี่ ใครทันเอาไปเลย ใครไม่ทันเปลี่ยนราคา
ทุกคนใช่คือราคาแบบว่าดีมาก ต้องกดแล้ว เพราะว่าถูกมากจริง ๆนะคะ
มันเกินไปนะดรจิวสามหลอดเลยนะ
จริง
เราจะแบบว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
รวยกัน
นี่ตกใจเลยเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุยกันยังบอกอยู่เลยว่าราคาขึ้นเลข 6 แน่นอน แต่มาเจอเปิดเลข 5 นี่คือตกใจ
เลยค่ะ โอ้โห
ไม่ใช่ก็ถ้าเลข6มันหลอดละ200แต่เลข5แปลว่าหลอดหนึ่งไม่ถึง200
ใช่
ถูกต้อง
เกินมาก
ใช่
เพื่อนๆที่เมื่อกี้ที่ไทยมาตรงนี้กับน้องเจนนี่นะถามว่า
ป้าน้อย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า 7 หรือ 6 เนี่ยจะรีบสั่งหรือเริ่มปักเริ่มกดตะกร้านะ
ให้รีบกด
อ๋อ
นี่ 5 เองนะครับ
เหลือ 5 เองคือแบบไวมาก
เหลือ 5 เอง
เกินไปมาก
เกินไปมาก
สมแล้วที่พี่สองคนมากันตั้งแต่หัววันนู่นกดไป 50,000 บาท
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รอตั้งแต่ตี
แล้ว
ว้าย
5แล้วนะ
โอ้เดี๋ยวหัวรุ่งเลยพี่
เออมาหัวรุ่งกัน
หัวรุ่งเลย
ไปรับลูกที่โรงเรียนเลย
เออ
ลูกร้องอีตายแล้วว่าแม่ไม่ทำงานทำงานไม่มีเวลาเลยวะ
บอกไม่หาเงินก่อนแล้ว
ใช่หาเงินให้เขาเลยค่ะ
เออ ดีค่ะดีช่วงนี้
เฮ้ยแต่ว่าหนูไม่ใช่คนใต้นะพี่มาพูดอะไรแบบนี้หนูไม่โอเคเลย
ไอ้ยะ เอาใครบอกว่าน้องคนใต้เลย
นี่ ตั้งใจจะมาเล่นใต้ด้วยกันเลยนี่ ไม่ใช่คนใต้
ไม่จะอยากเล่นเขาบอกว่าไอ้
<laughs> แล้วทัดเปียเลยนะ
ตายเร็ว
เอ้ย
โปรดีสำหรับคนใต้นะคะ นี่ใช่เลยค่ะหน้าดี ผิวดี
อ่า
ฝ้ากระจุดด่างด ให้เกลียงไปจัดไป
อืม โอ้สุดยอด
ได้ไหม
เมียพี่เป็นคนได้ไหม
ได้ไหม
<laughs> อะไรกัน
แกเป็นคนได้ไหม
เป็นคนใต้นี่ไหม
<laughs> คุณแม่เป็นคนละนอง
อ๋อแต่ตอนนี้100,000 บาทแล้วแสนแล้
ว้าว
ว
ทุกคนกดบ้างได้ไหม
เกินไปมากมาตั้งแต่หัววันเขาบอกว่าเขาซื้อได้เพราะว่าเงินยังไม่ออกจากกระเป๋า
เออ
<laughs> แต่จริงๆที่ดรจิวก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้เท่าไหร่นะ
ได้
อืม
เขาจะทำให้มูลนิธิด้วยนะ
อ๋อเออใช่
เออทำบุญด้วย
เอาไปมนท
เขาบอกว่า
มนท
อ่า
มนท
เอาไปให้มนท
เอาไปให้มนท
ให้ยัง
อ่า
ร่วมกตัญญูก็คือเขาบอกว่าทุกๆ
ไงคะ
1,000 ออเดอร์จะนำมาสมทบให้กับมนทร่วมกตัญญู 50,000 บาท
ใช่สนับสนุน
1,000 ออเดอร์
1,000 ออเดอร์ทุก1,000 ออเดอร์
หุย
ได้ 50,000
หุยทุกคน
ช่วยหน่อยนะ
ทุกคนไม่
สาธุ
ช่วยหน่อย
คือจะบอกว่าทุกครั้ง
ช่วย ทำช่วยเลย
ช่วยหน่อยเออเลย
ที่ทิมกับพี่ไทย มา talk ให้กับมนท
อืม
เนี่ยนะคือทุกครั้งนะคะดร.จิวจะสนับสนุนแบบว่าให้กับพวกเราตลอดเลย
ใช่ครั้งที่แล้วนี่เขานี่ไปซื้อหม้อไหกระทะพวกอะไรล่ะที่นอน
โอ้โห
อะไรนะ
หมอนมุ้งเลยให้กับคนพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ด้วย
มา
โอ้
นะ นี่วันที่30คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปที่อุตรดิตถ์นะ
อุ้ยคุณบินอ้าวพี่ไม่ใช่พี่บินเหรอ
อ่า ไม่ใช่ทีอ่ะ
นี่พี่ไทย
อ๋อ
ต่อไปต่อแต่ตอนอันหน้าตอนนี้อาจจะเหมือนกรุงศรีวิไลไปหน่อย
ไม่ได้ เอ้ยได้ก็คือพี่ไทย
โอ้ยพี่ไทยพี่ไทย
วันที่ 30นี้เราไปแจกที่อุตรดิตถ์ยังไงก็ ซื้อกันเยอะๆนะครับกดกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ ทุกคนอย่ามัวแต่มองนะเพราะว่าราคาเนี่ยเด้งไปเรื่อยนะคูปองเริ่มหมดไปเรื่อยนะคะเพราะว่าแต่ละแบรนด์จะได้คูปองแค่ช่วงต้นเท่านั้น
เรา อ่า
ใช่ค่ะ
จริงๆแบรนด์ลดให้นะคะเหลือแค่600กว่าบาทแต่เนื่องจากมีคูปองก็เลยเหลือ 500กว่าบาท
ลดไปเหลือ
ใช
แบร่นด์เนี่ยเขาให้693ชิ้นแต่ตอนนี้มีคูป่องอีก2นาทีใครทันก็คือเอาไปเลยจ้
ใช
ใช่
า
คือตัวเนี้ยมันจะต่างจากพวกแบบว่าครีมทาฝ้าทั่วๆไปเพราะ
กดตะกร้าชำระเงินได้เลย
อืม
ว่าเขาจะเป็นสารสกัดที่เป็นแบบออร์แกนิกมันจะไม่ได้กัดผิวหน้าของเราเพราะฉะนั้นก็คือใช้ได้เลยทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ
อืม อืม อ๋
สองเวลาใช้ง่ายๆผู้ชายก็ใช้ได้
อ คนที่แบบหนูว่าคนที่เหมาะกับดร.จิวตัวนี้คือใครรู้ปะแม่ค้าที่เจอแดดอยู่ในตลาดหน้ามงหน้ามันหน้าขึ้นฝ้าต่างๆชาวสวนที่ทำ
ค่ะ ถูก
ไรเดอร์ไงพวกไรเดอร์ต่างๆ
สวนทำไร่ ไรเดอร์หรือแม้กระทั่งแม่บ้านพนักงานออฟฟิศ
นี่ไงพี่เนี่ยก็เหมาะเนี่ยพี่เนี่ยเหมาะ
คนที่แบบว่าผัดกับข้าวก็ได้นะ
โอ้ยแต่ว่าพี่แบบว่า
เลยเพราะกู้ภัยไงกู้ภัยต้องไปนู่นนี่
ออกแดดไง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกู้ภัยก็ต้องกู้ผิวก่อน
นั่น นะ
ถูกอย่าลืมนะทุกคนใช่กด
กดตะกร้าชำระเงินเลย
อืม
ตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหลุดราคานี้คือไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีแล้วเราไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อน
แล้ว ที่นี่ที่เดียว สุดๆแล้ว
ถูกต้อง
ตอนนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยอีก1นาทีเร็วๆค่
จะได้แบบว่าช่วยกัน ได้อีก1 นาที
โอ้
ะ
เร็วทุกคน
โอ้โหนี่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 50 ล้าน
ได้เท่าไหร่ละ
อะ
เฮ้ยโอ้ยนี่มันบังโอ้โทษโทษโทษ
50 ล้าน
นี่ถ้าเกิดว่าแบบว่าได้แบบว่าออเดอร์ทะลุเป้าเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าเต้น ได้พี่ไทยเต้นกับน้องไหม
เล่นสิ
อุ้ย
บาลาชูบาชูไหมล่ะ
บาชู
เต้น
บาชู
ไม่
ได้ดูไหมเจนนี่ได้ดูหรือเปล่า
บาชู
ได้ดูดิ
บาลาชูบาชูไง
เรื่องชีวิตใบเฟิร์นไง
ใช่นี่แฟนๆละครคะ
ใช่แต่ว่าพี่ร้ายมากเลยเรื่องนั้นอ่ะ
เนาะ เอา
อยู่ๆก็โกรธขึ้นมาเฉย
เอาไม่ได้อยากเป็นพี่หรอกนี่เข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าอยากเป็นดารากานะ
หนูหยุดเวลารอ5 โมงเขาบอก5 โมงเผื่อคูปองเข้าหยุดให้แป๊บหนึ่ง
อ๋อมีคูปองมา5 โมงอีกเหรอ
น่าจะประมาณนั้นค่ะก็พี่พูดดีมากเลยแต่ว่าพี่ร้ายมากเรื่องนั้นอ่ะ
ว้ายได้เลย เอา
แต่ว่าต่อหน้าพี่ก็ทำเป็นดีไง
อ๋อโอเค นี่คือแบบว่าคนดูแบบเป็นคนดูจริงๆที่อินละคร
อยากถามตั้งแต่ตอนนั้นเลย
นี่
ว่า
พี่ทำแบบนั้นทำไม
เอางง
เออ อันนั้นเป็นบทบาทในละคร
อ๋อ
อันนั้นเป็นบทบาทในละคร
โอเคแต่ว่าจริงๆพี่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้
เอออย่านะพี่
เป็นมากกว่านั้นเลย
เขาดุไหมพี่ไทย
อะไรนะ
พี่ทับทิมดุไหม
ไม่ดู
ไม่ดุครับเขามีเหตุผลเขาเป็นคนที่มีเหตุผล
เหตุผลเยอะไหม
เยอะมาก
นะ
อ๋อนี่มีเหตุผลใช่ไหมคะ
เมื่อกี้คนถามว่าอะไรเมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไรถ้าแตกอะไรนะ
อะไรนะคะ
ถ้าตะกร้าแตกพี่ไทยมีแบบโชว์อะไรพวกเราดูไหมคะ
หอมแก้มไงเจนนี่คิดให้เลย
โอ้
เออ
อยากเห็น
เจนนี่คิดให้เลย
คิดให้เลย
กลางไลฟ์อย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าแตก300,000 บาทเดี๋ยวหอมแก้มเลย้
อุ ย
ไม่แตกก็หอมได้ตอน
ว้าย
เอ้า
หอมเจนนี่นะ
เนี่ย รีบเนี่ยดูดิ
หอมเจนนี่นะพี่ไทย
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นไป ไม่รอเลย
ไม่เคยรออะไรเลยคนเนี้ยไม่เคยรอ
ไม่เคยรอ ก็คือกดยกเลิกกันเต็มเลยทีนี้
ใจร้อนใจร้อน
นี่ไงชอบเขาชอบทำแบบว่าน่ารักอย่างนี้
ใจร้อน กดตะกร้ากันเร็วๆครับกดตะกร้ากันเร็วๆนะ
อีก 1 นาทีนะเดี๋ยวเจนนี่ต่อเวลาให้เพราะว่าน่าจะมีคูปอง
จะได้มี
เห็นอย่างนี้น่ารักไหม
น่ารัก
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ
โอ้
หยุดความน่ารักเอาไว้ตรงนี้เดียวฉันละลา
ได้เลย
ย ยอมทำทุกอย่างทั้งหัวใจให้เธอยืนหนึ่ง
เจนนี่ช่วยออกไปหน่อยค่ะ
แต่นี่แปลหน่อยไอ้เต้าคืออะไรนะ
ไอ้เต้าแปลว่าไอ้คนน่ารักไอ้แฟนไอ้
ไอ้ตา เฮ้ย
baby ไอ้
เราชอบเพลงนี้มากเลยนะคิ้ว
อ๋อคิ้วเหรอคิ้วเหรออ๋อ
คิ้วคิ้วคิ้ว
ชอบเพลงนี้มากเลย
ไอ้เต้า
ชอบไหมคะเพลงของค่ายเจนนี่
ชอบ ใช่นี่ไง
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ
เอาไว้ปกตินี่ร้องให้พี่ไทยฟังครั้งแรกนะเนี่ย
คือเสียงดีนะ
โอ้ย
พี่ทับทิมร้องเพลงเพราะสนใจสมัครเป็นทับทิมได้หมดถ้าสดชื่นเลย
พอ
เนาะ เดบิวต์เลยนะเดบิวต์
เดบิ
ว่างเหรอว่าง
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ร้องเพลงจะให้เป็นชื่อเพลงอะไร
วเลย ชื่อเพลงว่า รักนะพี่ไทย
อุ้ย
อุ้ย
ตรงตัวอย่างนั้นเลยเหรอเราไม่มีแบบอ๋อ
รักนะพี่ไทยพี่ไทยพี่ไทยไอ้เต้าของฉัน
เอ้ย เอ้ย
อะไรอ่ะเจนนี่ฮะ เฮ้ย5 โมงแล้วกดได้เท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้ รักนะดร.จิวไปก่อนได้ไหม
ต่อเวลาให้อีก3 นาทีสุดท้ายแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะ
เย้ ทุกค มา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 ได้ราคาแบบว่าต่ำกว่า600นี่คือรีบกดนะคะแล้วก็กดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินด้วยเพราะว่าหลุดราคานี้คือไม่มีแล้วนะ
อืม จริงๆเซตนี้มัน 990
คืออยาก อืม
ใช่990นี่คือราคาโปรที่ให้ที่อื่น
ตอนนี้ขึ้น651ค่ะ
ครับคืออยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวรอ
ได้แล้ว
ปัญหาผิวของพี่เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ
อืม
อืม
ตั้งแต่มาเจอดรจิวเนี่ยนะครับโอ้โหมันคิดว่าไม่น่าจะมีสิ่งที่แบบมหัศจรรย์อย่างนี้เกิดขึ้นได้
อ๋
นี่ให้ดู
มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ
อ ค่ะคือแค่ชื่อแบรนด์เขาอ่ะคนก็แบบว่าตามติดทุกสินค้าแล้วแหละแต่วันนี้พอพี่สองคนมาร่วมยืนยันให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าซื้อเพราะว่าโปรวันนี้นะคะลดโหดมากเลยนะจาก990นะคะโปร3ชิ้นวันนี้เหลือ690นะคะแต่ตอนนี้อาจจะได้แค่600กว่าๆนิดๆเพราะว่าคูปองเข้าตอน5โมงนะจ๊ะ
ใช่ทุกคนถ้าใครเจอคูปองรีบกดนะคะกดใส่ตะกร้าคือจะบอกว่าเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าพี่ๆไรเดอร์ทุกคนหรือว่าพนักงานออฟฟิศใครที่ยังไม่เคยลองให้เปิดใจลองใช้
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเขาดีจริงๆ
อืม อืม
จะเห็นผลภายในแบบว่า1
ค่ะ
เดือนจริงๆอ่ะแค่วันแรกเรา
โอ้โห
แค่2 สัปดาห์มันก็จะจางหายไปแล้วนะเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช่
จะรู้สึกว่าผิวแบบว่าชุ่มชื้นแล้วแต่2 สัปดาห์เริ่มเห็นแต่1
อืม
เดือนคือเรารู้สึกเลยว่ามันแบบว่าเห็นชัดมาก
นี่พี่ไม่เคยไปโฆษณาหรือว่าไปพูดอะไรให้กับครีมอะไรที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
เอ้
ไหน
ที่นี่
พี่ลองแหลงเป็นอีสานบ้างไหมไม่ใช่แหลงเป็นอีสานวะ
ยที่แรกเลย แหลงว้าวว้าวว้าว
ว้าวเป็นอีสาน
ว่าได้หรอกครับ <laughs> คนทั้งหลาย
อุ้ยคนบ้านไหนนี่คนบ้านไหน
คนทั้งหลาย ครับ
คนบ้านไหน
สักแก้วครับ
สระแก้วเข้าใจก็อีสานแล้ว
สระแก้วไม่อีสานแต่เขาพูดใกล้ๆไงใกล้ๆไง
อ่ะแล้วอีก1 นาทีครึ่งนะ
เอ๊
เอาชำระด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลงไลฟ์เหลือราคาจะเด้งเลยนะคะดร.จิวให้วันนี้วันแรกเลย
ใช่
ทำไมพี่ทับทิมถึงแบบให้พี่ไทยเขาใช้ครีมเนี้ยค่ะ
ก็เขาแบบลงพื้นที่อุ้ยพูดมาแล้ว
เชิญค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับดีครับ
ะกำลังรออยู่เลย
นี่เขาว่าไปตรงนู้นไง
เพราะว่าเขาลงพื้นที่
อ๋อ
ใช่เขาลงพื้นที่แล้วก็แบบด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะจะเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบใช้พวกสกินแคร์อะไรเยอะๆหลายชิ้นแต่ว่าดร.จิวอ่ะเขาแค่ชิ้นเดียวแล้วเขาเอาอยู่สภาพแบบว่าผิวหน้าที่มันแบบเจอสิ่งที่มันทำร้ายผิวอะค่ะแค่หลอดเดียวใช้แค่เช้าเย็นผู้ชายนี่คือเหมาะมาก
เออ ค่ะ อืม
ไม่ต้องอะไรเพิ่มเติมเลยหลอดเดียว